วันที่ 29 ธันวาคม 2568 ตุรกีเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำสุทธิรายเดือน 27% สำหรับปี 2026 เป็น 28,075 ลีราตุรกี ตุรกีมีเงินเฟ้อค่อนข้างสูงที่ 30 แต่เมื่อคิดว่าลงมาจาก 78 ถือว่าทำนโยบายการเงินได้อย่างเหมาะสม ตุรกีมีดอกเบี้ย 30% ลงมาจาก 47% คาดว่าคงอัตราดอกเบี้ยระดับนี้สักระยะเพื่อคุมเงินเฟ้อให้ต่ำกว่า 30 ค่าแรงเพิ่มขึ้น 27% แต่เงินเฟ้อสูงถึง 30% ส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นใกล้เคียงกับเงินเฟ้อ พอบรรเทาสภาพคล่องได้ แต่ถ้านำส่วนต่างไปฝากจะได้ดอกเบี้ยถึง 38% ภาพเล็กบริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ Coupang เตรียมจ่ายเงินชดเชย 1.1 พันล้านดอลลาร์ให้แก่ผู้ใช้งานที่ได้รับผลกระทบจากกรณีข้อมูลรั่วไหล การรั่วไหลของข้อมูลซึ่งถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน อดีตพนักงานจะเข้าถึงข้อมูลของลูกค้า 33 ล้านราย แต่มีเพียงข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า 3,000 รายเท่านั้นที่ถูกบันทึกไว้จริง Coupang ยืนยันว่าข้อมูลไม่ได้ถูกแชร์กับบุคคลที่ 3 นอกจากนี้ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนเช่นรายละเอียดการชำระเงินข้อมูลการเข้าสู่ระบบ และรหัสการตรวจสอบศุลกากรส่วนบุคคลยังคงปลอดภัยและไม่ถูกเข้าถึงระหว่างการรั่วไหลของข้อมูล ราคาหุ้น Coupang ค่อนข้างไซด์เวย์ งบการเงิน Coupang มีกำไรอย่างต่อเนื่อง Coupang ในด้านราคาหุ้นไซด์เวย์แต่มีกำไรต่อเนื่องพอมีข่าวเรื่องทำข้อมูลลูกค้ารั่วไหล ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ในการตลาดเสียไป ซึ่งส่งผลในระยะยาวมีโอกาสเป็นขาลงสูง